เดี๋ยววันนี้จะมาลองกินตามเขานะครับ คือเขาพากินแบบนี้ อันนี้เกลือนะเอาเกลือแปะแปะแปะจังหน่อย บักนาวเปียงหนึ่ง แล้วก็กินแบบนี้ ถ้าสองวันแล้วเขายังไม่โทรกลับแสดงว่าเขาอยู่กับผัวนะครับ อย่าไปกวน บางทีผมก็ชอบอยู่คนเดียวนะครับ จริงๆออกไปไหนไม่ได้เพราะว่าไม่มีตังค์ครับ ตังค์เอาไปซื้อเหล้าหมดแล้ว อืม อ่ะ อืมมันนัวดีนะครับใส่เกลือ อ่าเค็ม